สวัสดีครับผมนายทิวริศ หาญบุญญาพิพัฒน์ครับผมเป็นกรรมการผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดห้างขายยาจอมทองและบริษัทในเครือครับ จุดประสงค์นะครับที่ผมมาเรียนคณะนี้เนื่องจากว่า ตั้งแต่เด็กครับผมมีความคลุกคลีกับวงการสมุนไพรนะครับแล้วก็เรื่องสุขภาพมาตลอดเพราะว่าที่บ้านเนี่ยทำประกอบธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพนั่นก็คือโรงงานยานั่นเองครับ ถามว่าทำไมถึงเลือกคณะการแพทย์แผนตะวันออกเพราะว่าคณะการแพทย์แผนตะวันออกเนี่ยครับสามารถต่อยอดให้ผมได้อีกหลายๆทางไม่ว่าจะเป็นแผนไทยแผนจีนหรือแม้แต่กระทั่งศาสตร์อินเดียที่ผมได้รับการเรียนรู้มานะฮะทำให้ผมสามารถไปประยุกต์ปรับใช้ ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับองค์กรผมได้รวมทั้งยังมีการอบรมนะครับหรือการสั่งสอนมาตรฐานที่สามารถทำให้ผมกลับไปประยุกต์พัฒนานะครับแล้วก็ต่อยอดจนทุกวันนี้นะครับห้างหุ้นส่วนจำกัดห้างขายยาจอมทองของผมเป็นหนึ่งในโรงงานที่ได้รับ GMP PIC นะครับหรือ PICS ซึ่งเป็นมาตรฐานระดับเดียวกับยุโรปท่านจึงมั่นใจได้เลยครับว่าการเรียนคณะนี้นะครับสามารถต่อยอดให้ท่านได้และสามารถส่งเสริมมุมมองวิสัยทัศน์นะครับและการนำไปใช้ประยุกต์พัฒนาให้เกิดประโยชน์ต่ออาชีพของท่านได้ในอนาคตอย่างแน่นอนครับฝากถึงนะครับท่านที่สนใจนะครับในสายงานอาชีพเกี่ยวกับสมุนไพรนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านที่จะทำคลินิกนะครับหรือเปิดร้านขายยาหรือแม้แต่กระทั่งจะไปต่อยอดเป็นการพัฒนาวิจัยในระดับผลิตภัณฑ์สมุนไพรไม่ว่าจะเป็นกัญชากัญชงหรือสมุนไพรที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอีกคณะการแพทย์แผนตะวันออกนี้สามารถตอบโจทย์ท่านได้เพราะเรามีเครื่องมืออันทันสมัยและยังเป็นที่ยอมรับในระดับสากลว่ามีมาตรฐานในการเรียนการสอนสำหรับทุกท่านที่สนใจ พร้อมเข้ามากันหรือยังครับเข้ามาได้เลยครับ